Hi everyone เธอเห็นอะไรปะทีวีมันจอใหญ่มากดูดิ จอใหญ่ปะ คือแล้วเป็นภาษาจีนหมดเลย แล้วจอนี้มันก็คือลิงก์กับ Wi-Fi อยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ที่ประเทศจีน เออ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง เอาฝั่งนี้แล้วกันนะ จะได้เล่าเรื่องฝั่งนี้ โอเค ก็จะพูดความลับให้ฟัง ก็คือเอาจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะต้องมีอยู่แล้ว ก็คือเรื่องไฝหรือขี้แมงวัน เราอ่ะเป็นคนหนึ่งเฮ้ยจะบอกความลับ อันนี้ความลับแบบความลับสุดยอดเลย ก็คือเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าไฝ ตรงน้องสาวเยอะมาก เดี๋ยวจะขึ้นรูปอะเป็นผลไม้แล้วกันนะ จะได้แบบเออไม่ไม่ติดเลทอะไรเงี้ย ก็คือเอาจริงๆอ่ะผู้ชายก็มีนะ ส่วนมากอ่ะผู้ชายจะมีเยอะกว่า แต่ แต่พี่นี่คืองงมากว่า ได้พ่อหรือได้แม่หรือได้อะไร แล้วได้เยอะจนแบบตกใจอ่ะ ตกใจจริงๆแบบตกใจอะไรจะเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวขึ้นรูปขึ้นรูปให้นะ แต่ไม่ขึ้นได้ <laughs> อยากรู้ว่ามีใคร เป็นเหมือนกันบ้าง ก็คืออยากอยากรู้ว่าเฮ้ยถามว่าคนบอกว่ามีตรงนั้นน่ะคือแบบนี้ต้องมีความต้องการมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยถามว่าจริงไหมมันก็จริงนะ แต่มันก็จะมีความอิ่มตัวของตัวเองหมายถึงว่าเฮ้ยพอเราเรียนรู้ไปแล้วนั่นนี่นี่นี่เราก็จะเลือกคนเลือกคนเป็นคนคนไปจนณปัจจุบันนี้พี่ก็เออจดทะเบียนกับแฟนแฟนพี่เขาก็ไม่ได้แบบโอ้โห over acting ต้องแบบบ่อยขนาดนั้นเพราะเขาก็มีภาวะของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า ความต้องการแต่ละคนมันก็ต่างกันไปใช่ไหมมันอยู่ที่คนมากกว่าบางคนเขาก็แบบ ไม่สนอะไรไม่แคร์อะไรก็ใช้ชีวิตไปอันนี้ความลับสุดๆเลยนะความลับจริงๆแต่โอ้ยทำไมมือเป็นอย่างงี้แต่รูปที่ขึ้นก็คือแบบจุดๆๆมั่วๆให้ดูเฉยๆแต่มันคือมันเยอะมากๆเยอะจนไปถึง อ่าอีกทางหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเฮ้ย เอาจริงๆเราเคยเห็นของน้องชายเหมือนกันน้องชายแบบตอนเด็กๆอ่ะพ่อเขาจะชอบแกล้งอ่ะก็จะเห็นก็จะมีแบบแค่จุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจุดสองจุดแต่พอโตขึ้นมันขยายได้หรอมันขยายพันธุ์ได้หรอ <laughs> มีความเก่ามันขยายพันธุ์ได้หรออันนี้งงมากมันขยายพันธุ์ได้หรอคือตอนแรกอ่ะก็ไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้แต่พอโตขึ้นโตขึ้นมันเริ่มเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นแต่ตอนเด็กๆอ่ะก็ไม่ได้ชัดขนาดนี้ไม่รู้ว่า คืออยากรู้ว่าเออหมอแบบมีหมอไหมแบบ แล้วมีคนบอกว่าเออแบบไปดูดวงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออถ้ามีตรงนั้นนะต้องไปเอาออกหูไปเอาออกยังไงให้หมดฮัลโหล <laughs> เคยสงสัย โหเอาไปออกยังไงให้มันหมดขนาดนั้นแล้วมันจะไม่เป็นอักเสบหรอเพราะตรงนั้นก็คือมันจะชื้นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเหมือนเวลาไปจี้ขี้แมงวันอะไรเงี้ยพี่ก็เคยไปจี้ขี้แมงวันจี้ไฝอยู่ตรงปากอะ กว่ามันจะแห้งเนี่ยคือน้ำเนี่ยห้ามโดนเลยนะไปเลเซอร์มาแล้วก็ต้องทาครีมทาอะไรเดี๋ยวมันอยู่ฝั่งไหนวะฝั่งนี้ป่ะมันจะมีรอยแผลเป็นเล็กๆอ่ะ มันก็จะมีอยู่สมัยนั้นคือเขาจี้ออกจี้คือแบบจี้แบบ ใช้กดอะกัดออกใช่ไหมสมัยก่อนอะจะมีแบบตลาดนัดอะไรมีกดไม่ออกจ้าก็ยังขึ้นเหมือนเดิมก็เลยต้องเป็นเลเซอร์เพราะว่ามันอาจจะฝังลึกอะเออมันเป็นเนื้อฝังลึกใช่ไหมก็ต้องเลเซอร์ออกพอเลเซอร์ออกปุ๊บก็จะเป็นรอยแบบแผลเป็นเล็กๆแบบบางๆอยู่ตรงที่ริมฝีปากที่มีขี้วันอยู่ <laughs> ริมฝีปากด้วยนะ แล้วก็ต้องรักษามันก็ทาครีมทาไม่ให้มันเป็นรอยแผลเป็นแต่มันก็ยังเป็นนะเป็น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 เหมือนเดิมแต่มันไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันมีขนแบบว่าขน ขนขนหนวดขนหนวด <laughs> รู้ไหมทำไมขนหนวดถึงขึ้นตอนเด็กๆอ่ะคือมึนไงก็แบบไปเอาที่โกนหนวดของพ่อมาโกนอ่ะแล้วมันก็ขึ้นอ่ะก็จะเป็นแบบขนขึ้นๆแฟนพี่ยังบอกว่าโกนหนวดบ้างนะอะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงที่มีหนวดเล็กๆลายๆอ่ะแค่ครั้งเดียวนะอย่าไปหาโกนนะอย่างเช่นคนบางคนแบบเห็นที่โกนหนวดของพ่ออยู่ในห้องน้ำไปโกนขนขาขนขานี่หนาหนาเป็นตอเลยนะ <laughs> บอกไว้ก่อน <laughs> เออเนี่ยก็เลยแบบเฮ้ย อยากรู้ว่าจะไปออกออกยังไงมันมีแบบจุดเล็กๆจุดใหญ่ๆวงใหญ่ๆก็มีแล้วก็แบบแล้วเราคือโอ้โหสิบจุดไปออกไงหมดเนี่ยแล้วเขาบอกว่าถ้าเอาออกมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเออเข้าใจนะมันแบบ มันมันไม่ได้เสริมดวงเรา มันเป็นแบบเอาเหมือนเป็นกาลกินีหรอหรืออะไรเงี้ยเพื่อแบบจริงๆอ่ะมันก็อยู่ที่คนด้วยอะไรเงี้ยแต่พี่อ่ะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมือนรู้จักใครก็เป็นเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์กับคนนั้นอะไรเงี้ยแบบเขาก็จะคิดแต่เรื่องแบบนั้นกับเราอันนี้อันนี้จริงนะอันนี้จริงแบบจริงจริงจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเห็นค่าเราแค่นั้นแต่เขาไม่เห็นค่าความรู้สึกเราว่าเออเรารู้สึกไงถามว่าเรื่องนั้นมันสำคัญมันมันก็สำคัญนะแต่ ความรู้สึกมากกว่าไหมที่มันสำคัญอะไรเงี้ยคือมีเป็นกว่าสิบจุดอะคิดว่าไม่แรงก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแต่ผู้ชายก็จะมีผู้ชายก็จะมีอยู่กับ ตรงขอบขอบตรงแท่งตรงโคนตรงอะไรประมาณนี้ก็จะประมาณอย่างนั้นผู้ชายก็จะมีเป็นจุดเป็นหนึ่งจุดใหญ่จุดเล็กจุดเล็กคือน้อยมากผู้ชายจะเห็นน้อยมากพี่จะรู้สึกว่าพี่นี่รวมๆกันในใหญ่ต่อใหญ่กว่าตรงผู้ชายมีแบบเล็กๆน้อยๆแต่พี่ไม่รู้ว่าผู้ชายบางคนเขาอาจจะมีเยอะเหมือนกับเรามาพี่อยากรู้ไงว่าเฮ้อมีคนอะเยอะแบบเกินสิบจุดไหมเกินสิบนะสิบจุดนะเกินสิบจุดไหมอยากรู้ว่าผู้ชายมีไหมผู้หญิงไหมร้อยทั้งร้อยผู้หญิงอะอย่างน้อยมีอะก็มีแหละอย่างเช่นจุดสองจุดอ่ะอันนี้คือเล็กน้อย <laughs> แต่อันนี้คือแบบโอ้ my god สิบกว่าจุดเออสิบจุดเออประมาณสิบประมาณนะประมาณสิบจุดโอ้โหมันเยอะแบบเยอะจนแบบให้ฉันไปจี้ออกอะจี้ออกไงต้องเลเซอร์อย่างเดียวเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ออกเลยอะ คือแบบขำอ่ะขำจริงค่ะแล้วพี่อ่ะก็เคยไปตรวจภายในนะ แต่หมอก็ตรวจมะเร็งปากมดลูกแค่นั้นเองเขาก็ให้ขึ้นขาหยั่งแล้วก็ สอดใหญ่นะนี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นหมอผู้หญิงแล้วก็พยาบาลผู้หญิงมันก็เลยไม่ต้องรู้สึกอายคือจริงๆไม่ได้ถ้าเป็นหมอผู้หญิงไม่ไม่ไม่อายนะแต่ถ้าหมอผู้ชายก็อาจจะมีทักถามคิดว่านะน่าจะมีแบบทักถามผู้แต่ส่วนมากหมอภายในจะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเพราะว่าเขาดูรู้สึกแบบผู้ผู้ผู้ชายแบบมันไม่ควรที่จะมาเรียนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เหมือนกับว่าผู้หญิงก็จะอายหมออะไรแต่ส่วนมากหมอภายในจะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วถ้าเป็นผู้หญิงด้วย ผู้หญิงเวลาหมอผู้ชาย เรียนเกี่ยวกับของผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนั้นซะมากกว่ามันถึงจะไม่อายกันเลยเพราะคนไทยจะอายไงแต่ที่เมืองนอกก็จะมีทั้ง ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคิดว่านะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมันเป็นเรื่องปกติจริงๆก็ไม่ควรอายเพราะว่าผู้หญิงอ่ะส่วนมากก็จะเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมอะไรปากมดลูกก็จะอยู่เชื้อข้างในเขาต้องขวดเขาเรียกว่า ขูดเนื้อเยื่อใช่ไหมเขาจะเอา cotton bud เลยแล้วก็ใส่แลบแล้วก็ไปเช็คแลบมันมีแบบไม่ละเอียดกับละเอียดมากๆก็จะมีราคาที่แพงขึ้นไปเออพี่ก็ไปตรวจนะก็ไม่เจอเพราะว่าพี่ฉีด เอช พี วี เอช พี วี คืออ่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกกับพวกมะเร็งกับผู้หญิงอ่ะอืม แล้วก็อะไรฮะ แล้วก็เกี่ยวกับทวารหรืออะไรเงี้ยมันก็จะควบคู่ไปด้วยแบบมัน two in one ไปเลยอะไรเงี้ยจริงๆผู้ชายก็ฉีดได้แต่ผู้ชายจะป้องกันเรื่องทวารหนักหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแต่จริงๆอ่ะพี่อ่ะฉีดไปน่ารู้สึกว่ากี่เข็มฮะเป็นหมื่นอ่ะ แต่จริงๆเนี่ยมันควรฉีดตั้งแต่ เด็กตอนที่ยัง virgin อยู่ก็คือตอนเด็กๆเลยเขาจะมีวัคซีน เอช พี วี สำหรับผู้หญิงเพราะผู้หญิงส่วนมากอะเสียชีวิตเพราะมะเร็งปากมดลูกค่อนข้างเยอะเพราะว่า อ่าวัยพี่อ่ะมันยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมวัยยี่สิบขึ้นไปเนี่ยคือเขาไม่ได้ฉีดแล้วไม่ได้ฉีดวัคซีน เอช พี วี แล้วสมัยก่อนพี่ก็ฉีดบาดทะยักโปโลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแค่เนี้ย กันพิษสุนัขบ้าเหรอหรืออะไรเงี้ยคือมันวัคซีนมันไม่ได้ครอบคลุมทุกวันนี้แบบโลกมันแบบ <laughs> มันพัฒนาตัวเองอะมันมัน worldwide มากแล้ว เอช พี วี ก็เกิดกับผู้หญิงซะส่วนมาก แฟนพี่อะแม่เขาก็เสียชีวิตเพราะมะเร็งแล้วครอบครัวทางแม่เขาน่ะก็คือมีเชื้อมะเร็งทุกคนก็คือที่เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงนี่คือเป็นมะเร็งหมดเลยไม่เป็นเต้านมก็เป็นหมากมดลูกไม่เป็น <laughs> ก็คือจะเป็นมะเร็งเสียชีวิตเพราะมะเร็งหมดเลยแต่ถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายก็จะเสียชีวิตด้วยปอดตับไตไส้พุงแบบกินดื่มอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูแลสุขภาพแฟนพี่ก็ค่อนข้างแบบระวังเออถ้ามีลูกเงี้ยก็กลัวลูกผู้หญิงจะเป็นมะเร็งเออนางก็จะบอกว่าเออฉันก็กลัวลูกเป็นมะเร็งเพราะแม่ฉันก็ เสียชีวิตเพราะเป็นมะเร็งพี่น้องของแม่ฉันก็เออเป็นมะเร็งเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเป็นยีนไงเออก็เข้าใจนะแล้วเขาก็กลัวแบบเขาเป็นมะเร็งเขาก็ไปตรวจสุขภาพนั่นนี่อะไรเงี้ยเรื่องแบบอวัยวะนั่นนี่แต่ผู้หญิงอ่ะมันเป็นง่ายกว่าคิดว่านะมะเร็งปากมดลูกเป็นง่ายกว่าผู้ชายที่จะเป็นมะเร็งอัณฑะหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยแบบดูแตกต่างอืม เฮ้ย โม้ไปไกลแล้ว <laughs> กลับมาเข้าเรื่องเราดีกว่าดิ <laughs> กลับมาเข้าเรื่องหรือจะจบเรื่องดี <laughs> อยากรู้อยากรู้ว่าเออมีคนเยอะไหมถ้าใครมีอะคอมเมนต์หน่อยไม่ต้องอายคอมเมนต์คุยกันสนุกสนุกเออเอาจริงๆไม่ต้องอายหรอกเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ยอยากรู้มันต้องมีแหละมันไม่ใช่มีแค่พี่คนเดียวแต่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเราแบบเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วแบบมันขยายตัวได้เหรอมันแพร่พันธุ์ได้ <laughs> มันขยายตัวได้ก็นานเลยคือแต่ก่อนมันไม่ชัดไงแต่พอโตขึ้นมันเริ่มชัดเพราะเราก็จะสังเกตตัวเองใช่ไหมแล้วก็ดูแลตัวเองนั่นนี่ดูอะไรผิดปกติไหมนั่นนี่อะไรเงี้ย คือเราต้องดูตัวเองนะว่าเฮ้ยของเราอ่ะมันมีความผิดปกติหรือเปล่าอย่าไปอายที่จะดูเพราะว่าพอโตขึ้นแล้วเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องแบบ ธรรมดามากเบสิกมากตอนเด็กๆอาจจะอายแต่พอโตขึ้นมันคือเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่ามันสามารถก่อโรคได้นั่นนี่ได้เป็นมะเร็งได้อะไรอย่างเงี้ยอืม <laughs> กูละหาเด็ โอเค นี่แหละความลับสุดยอดบอกเลยความลับสุดยอดนั่นแหละเอามาให้เอามาให้ดูเอามาให้มาพูดให้ฟังเอามาให้ดูมาพูดให้ฟังอยากรู้ว่าผู้ชายอ่ะมี อ่ากันมากี่จุดอ่ะถ้ามีนะกี่จุด แล้วถ้ามีเยอะๆกี่จุดลองนับจุดดูลองสังเกตตัวเองเออลองสังเกตทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะลองสังเกตตัวเองว่ามีกี่จุดโอเค ก็จะได้รักษาหรือว่าดูแล ถามว่าจะไปเอาออกนี่เป็นเป็นไปเป็นไปได้ยากมากพี่ถ้าพี่จะไปเอาออกเพราะว่ามีคนบอกว่าเออไฝหรือขี้แมลงวันตรงนั้นนะต้องไปเอาออกนั่นนี่ตามศาสตร์อะ body ใช่ไหมพี่ก็จะมีขี้แมลงวันอยู่ตรงใต้คางขี้แมลงวันอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเออ หมดแล้วมั้งแล้วก็มีขี้แมลงวันอยู่ตรงนี้ แต่แม่พี่อ่ะเขามีขี้แมลงวันอยู่ติ่งหูแม่เขาก็ออกมาแบบก้อนใหญ่ๆแบบเขาเรียกว่าเหมือนเป็นขี้แมลงวันตุ่มใหญ่เอาออกเลย เออ ก็หมดแล้วมั้งเมย์ก็มีต้องแขนอะไรเงี้ยเออก็ปะปลายแต่ตรงนั้นคือแบบสิบจุดเออ <laughs> สิบจุดจริงๆสิบจุดจริงๆเออแต่มันไม่สามารถเปิดเผยได้เอาเป็นรูปผลไม้ไปก่อนแล้วกันนะชอบส้มโอก็เอารูปส้มโอไป โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะตอนนี้ก็อยู่ปักกิ่งนะอยู่ที่จีนก็มาเล่าสู่กันฟังเออว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่จะไปเอาออกแบบวันนี้ไปเอาออกหนึ่งจุดวันต่อไปไปเอาออกมันหายแล้วไปเอาออกหนึ่งจุดคือไปเอาออกหมดเนี่ยก็คือแบบ <laughs> คงจะอายคนที่เอาออกให้อะเอออยากรู้เออมีวิธียังไงอะไรแต่พี่เอาจริงๆเป็นคนที่ดึงดูดผู้ชายมากแบบ แบบเป็นคนที่แบบผู้ใหญ่เอ็นดูมั้งอะแล้วพี่เป็นคนที่แบบชอบคนที่มีอายุมากกว่า ไม่ชอบรุ่นเพื่อนกันหรือว่าเด็กกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กกว่าบางทีแบบ เขาไม่รู้เจตนาเราอะไรเงี้ยคนดูโตกว่าเขาจะดูเหมือนเป็นผู้นำมั้งแล้วมีประสบการณ์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันมันโอเคกว่าแล้วพี่เป็นคนชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ฐานะเหรอหรือว่าเออความเป็นผู้นำความแบบเออเป็นนั่นนี่แล้วพี่เป็นคนดึงดูดคนง่ายมากๆส่วนมากผู้ชายจะดึงดูดมาก นั่นคือเป็นเหตุผลที่คลิปพี่มีคนติดตาม follow ขนาดนี้เพราะเขาชอบแนวของพี่อย่างนี้ใช่ป่ะเออแต่มันก็จริงอ่ะบางทีถามว่าตัวตนเราอ่ะพี่อาจจะแบบเฮ้ยแต่งตัวเซ็กซี่หรือแต่งตัวเออนั่นนี่นี่หน่อยแต่เอาจริงๆนะถ้าเจอตัวจริงๆนะถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบก็คือไม่อยากได้เลยอ่ะเออถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบแต่ถ้า เมื่อไรที่พูดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวเรามากรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็มีแฟนนะแล้วฉันก็ไม่ได้ชอบคุณแบบที่แบบอยากอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะถอยห่างไปหรือว่าเออรู้จักกันแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะพี่ก็จะห่างไปเลยก็คือรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสำคัญอะถามว่าคนน่ะผู้ชายอ่ะร้อยทั้งร้อยอ่ะถ้าอยากให้มาได้อ่ะมันก็อยากได้หมดแหละจริงไหมผู้หญิงพี่บอกไว้เลยนะผู้หญิงทุกคนของผู้ชายน่ะมักจะง่ายเสมอแบบเมื่อเมื่อเขาได้เราแล้วมันก็คือมันง่ายมันง่ายแล้วอ่ะก็ ก็ผู้หญิงง่ายอ่ะเออเขาก็คิดงี้แต่ผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่รักหรือไม่ชอบเขาไม่ให้ไงเข้าใจความหมายไหมแล้วพี่เป็นคนหนึ่งที่รู้เรียนรู้รู้จักโอ้โหรู้จักผู้ชายมาเยอะอะเอาจริงๆการพูดคำจานั่นนี่พี่ถึงพยายามปฏิเสธคนเป็นพอสมควรเออพี่ปฏิเสธคนเป็นนะแต่บางทีรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีมันก็แบบ บางคนอะ ก็ไม่เข้าใจว่าโมเมนต์ผู้หญิงอะรู้สึกยังไงเพราะเขาอ่านผู้หญิงไม่ออกเพราะยังไม่มีประสบการณ์เรื่องผู้หญิงจริงๆไม่เข้าใจความรู้สึกผู้หญิงอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่ก็มีพี่คนนึงอะเออเขาเหมือนเออก็ชอบเราเราก็รู้แต่เรานับถือเขาเหมือนพี่ไงเขาไม่ได้อยากเออจะได้อะไรกับเขาอะไรพอสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเออที่พูดอย่างนั้นน่ะมันไม่โอเคสำหรับเราเราบอกว่าเออที่พูดแบบนั้นกับเราอ่ะมันไม่โอเคเพราะว่า ถ้าเราอยากได้อ่ะ เราก็ได้นานแล้วเอออะไรเงี้ยคือไม่ต้องมารู้จักกันนานขนาดนี้หรอกอะไรเห็นเป็นคนโชว์ก็จริงแต่เราก็เลือกที่จะเล่นไม่ใช่แบบโหโชว์แล้วแบบได้ใครก็ได้มันก็ไม่ใช่ป่ะบางทีอ่ะบางทีมันก็รู้สึกเฮ้ยมันก็มีขอบเขตนะส่วนมากคนจะคิดว่าโอ้ผู้หญิงที่แบบโอ้โชว์แบบได้ง่ายเอาจริงๆอ่ะบางคนอ่ะเขาแบบดูแลตัวเองปกป้องตัวเองมากคือแบบเขามีสิทธิ์ที่เขาจะรักตัวเองเขามีสิทธิ์ที่จะโชว์ของเขาถูกปะแล้วมันก็แบบมันเป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะอย่าไปแบบคิดว่าเออเขาแบบง่ายนั่นนี่อะไรบางคนอาจจะใช่ที่เป็นอย่างนั้นแต่บางคนเขาอาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันอาจจะเป็นหน้าที่การงานเป็นการสร้างคอนเทนต์ของเขาก็ได้เออเห็นปะ เอาจริงๆผู้หญิงบางคนไม่โป๊อ่ะไม่ไม่แต่งตัวแบบ ไม่แต่งตัวแบบ โชว์เลย แต่เขาอะเงียบเงียบแบบร้ายลึกๆข้างในก็เยอะนะอันนี้จริงๆมันบางคนหน้าที่การงานดี แต่ข้างหลังบ้านเป็นยังไงเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่ามันถึงบอกว่ามองคนแต่ภายนอกไม่ได้ที่อ่ะเป็นคนหนึ่งที่ถามว่าถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลย เออถ้าไม่ชอบแล้วคนอ่ะจะคิดว่าเฮ้ยแบบเออมันนั่งกินข้าวนั่นนี่นี่นี่แล้วมันต้องได้ตลอดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่โอเคเราก็ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีอ่ะคนจะคิดว่าเฮ้ยเราจะไปหลอกกินเหรอหรืออะไรเงี้ย บางทีอ่ะก็คิดมากเกินไปเพราะว่าเราก็เออเราก็รู้ว่าเออเราก็มีแฟนอยู่แล้วเราจะไปทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยบางคนคิดว่าเออจะมันง่ายนั่นนี่นี่นี่ ผู้ชายน่ะ เอาจริงๆมันก็มักได้หมดแหละ <laughs> เอาจริงๆผู้ชายมักได้อยู่แล้วทุกคนเออ ลองให้ผู้หญิงเป็นผู้ชายบ้างไหนผู้หญิงก็จะจะได้หมดเลยอ่ะเออทำได้เหมือนผู้ชายได้แล้วโอ้โหจะเข้าไปมากกว่าผู้ชายอีกบางทีผู้หญิงอ่ะ <laughs> อันนี้จริงในฐานะที่พี่แบบเรียนโรงเรียนผู้หญิงล้วนนะเพราะว่าก็จะมีผู้หญิงกลุ่มที่แบบแรงๆนั่นนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเออถ้าให้ผู้หญิงนะเหมือนผู้ชายนะโอ้โหผู้หญิงเนี่ย สองเท่าของผู้ชายเลยถ้าผู้หญิงทำได้อ่ะเออ <laughs> โอเคนี่ก็พูดความแล้วฟังแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะอืมหวังว่าจะไม่ติดนะเธอ <laughs> ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย